สวัสดีครับ Kevin BKK Channel เตี้ยชิบหายวันนี้ วันนี้เรามาพบกับอะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> รถแม่งโหดมากคันนี้นะครับ Lamborghini Murcielago นะครับผมอันนี้ก่อนจะเริ่มรายการนะ วันนี้ต้องบอกว่า ขอบคุณนะครับ ลูกพี่ใหญ่จากนครสวรรค์นะครับ เป็นคนเอารถมาให้เรารีวิวนั่นเองนะครับ เพราะว่าเขาเพิ่งได้เป็นเจ้าของมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ กับ Lamborghini Murcielago ซึ่งเอาตรงนะ ผมไม่มีความรู้เหี้ยอะไรเลย <laughs> กับรถรุ่นนี้เพราะว่าแบบตอนเด็กๆก็คือถ้าเป็นรุ่นของเราเนาะก็จะดูแต่พวก Gallardo นะครับ แล้วก็ Huracan Aventador นะครับ ตัวนี้คือแบบ Murcielago คือแบบรุ่นใหญ่เป็นแบบผู้ใหญ่เกินไปเกินกว่าที่ gen เราจะเคยมาเข้าใจนะ แต่วันนี้ไม่เป็นไร ผมมีอากู เดี๋ยวเปิดเลยดีกว่า <laughs> มีอะไรบ้าง Murcielago นะครับ รถ sports car produced by Italian Automotive Manufacturer นะครับ ปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันเก้า ซึ่งเป็นรถที่ผลิตต่อมาจาก Lamborghini Diablo นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้แน่นอนครับ เป็นรถรุ่นใหญ่แบบนี้นะครับ เครื่องก็จะเป็น วี สิบสอง นั่นเองนะครับสำหรับเครื่อง วี สิบสอง นะครับ เสียงเป็นยังไงก็แบบเมื่อกี้เลยที่ขับมา โอ้โห เสียงแม่งหวานเจี๊ยบนะครับ สตาร์ทนี่คือแบบวูดโอ้โห เสียงสตาร์ทแม่งสุดยอดมากเลย วี สิบ กับ วี สิบสอง นี่เสียงต่างกันมากนะครับผม และแน่นอนเครื่องยนต์นะครับ Murcielago แอล พี หกสี่ศูนย์ สี่ ก็คือเป็น หกร้อยสี่สิบ แรงม้า แล้วก็ขับ สี่ นะครับผม นอกเหนือจากนั้นแล้วแน่นอนครับ ก็จะได้เป็นประตูที่เป็น signature ของ Lamborghini ก็คือประตู Scissor Door ซึ่งถ้าเกิดเป็นตัว วี สิบ อย่างยกตัวอย่างเช่นตัว Gallardo นะครับ หรือว่าตัว Huracan ก็จะยังไม่มีประตู Scissor Doors แบบนี้ ซึ่งจะทำออกมาเอาไว้ให้เล่นกับรุ่นใหญ่ อย่างพวกเครื่อง วี สิบสอง นั่นเองนะครับ พูดเหมือนรู้เยอะ แต่เพิ่งเปิด Google มาสดๆเลย <laughs> นะ โอเค มาดูกันครับสำหรับคันนี้นะครับ แน่นอนครับ เหมือนจะเป็นชุดแต่ง ตัวนี้เป็นชุดแต่ง เอส วี นะครับ หรือเปล่า อันนี้ใช่ไม่ใช่ไม่รู้นะฮะเพราะว่าเรามารีวิวแบบสดๆเลย แล้วก็มีโอกาสได้ได้ลองมาก็เลยก็เลยอยากจะเอามาให้เพื่อนๆเห็นกัน เพราะว่าเป็นรถที่แบบไม่ได้ไม่ได้แบบ คือไปไหนก็เห็นนึกออกปะคือแบบ Aventador ยังเห็นเยอะกว่า Huracan Gallardo ก็คือเห็นเยอะกว่า แต่อันนี้คือแบบ Murcielago แล้วก็ เป็นรถที่หายากมากๆ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะครับกับรถคันนี้ โอ้โห นี่ครับประตูเป็นกรรไกรเนาะ scissor door แบบนี้เลยนะฮะ นี่หางหลังเป็น dry carbon นะฮะ dry carbon เป็นหางหลังทรง เอส วี นั่นเองนะเป็นหางหลังแบบเริ่มเลย โอ้ แล้วก็อยากให้มาดูท่อ เหมือน Aventador ไปแล้วอะใหญ่มากนะครับ คือแบบเป็นรถที่แบบทำให้รู้ไปเลยว่าแม่งสุดของรุ่นอะเป็นแบบตัวพ่อของของ Lambo นะฮะ ก็จะเป็นตัวเครื่อง วี สิบสอง แบบนี้นะฮะ ตัวนี้เครื่อง หกพันห้าร้อย นะฮะ หกจุดห้า แอล ดูได้นะครับ แล้วก็โอ้โหชอบตรงที่ตัวเนี้ยจะเป็นช่องระบายนะครับ เหมือนก็เหมือนตัว Aventador นั่นแหละ เป็นเป็นกระจกนั่นเองนะฮะ ห้องเครื่องเป็นกระจกแบบเปิดระบายความร้อน เวลาฝนตกฝนตกก็คือเปียกเข้าไปเลย <laughs> นะครับ ระบายความร้อนนะครับ ก็ส่วนใหญ่รถพวกนี้ฝนตกหนักก็คงไม่มีใครมาขับกันหรอกนะครับผมเนาะแต่ว่ามันก็กันน้ำได้ระดับหนึ่งแต่ว่ามันก็มีสิทธิ์น้ำเข้าได้อย่างนี้นะครับ แต่ไม่เข้าขออย่างเดียวอย่าเข้าห้องโดยสารนะครับผม อันนั้นก็คือขอบยางเสื่อม อันนี้ไม่ใช่นะครับ แล้วคันนี้แบบแต่งเต็มมาก ดูล้อนะ เป็น ห้า ก้านคู่นะ เป็นล้อ สอง ชิ้นนะครับตัวนี้นะครับผม แล้วก็แน่นอนครับเบรกคาร์บอนเซรามิกนะฮะ แล้วก็คาลิปเปอร์แดงนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูinterior ข้างในดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง มีความ manual มาก อันนี้คือเบาะปรับมือเลย เบาะเป็นแนวแบบกึ่ง bucket เนาะ แล้วภายในของคันนี้เป็น option ที่เลือกมาเนาะ ก็จะเป็นเบาะ diamond cut นะฮะ จะเป็นลายข้าวหลามตัดนั่นเองนะครับผม สวยหรูหราตรงยุค จะกึ่งไปทางเป็นรถเก่าที่มีเสน่ห์มาก ๆนะครับ ส่วนตัวผมก็ชอบนะ เดี๋ยวเราก็จะได้ไปลองกันด้วยว่าขับเป็นยังไง
This is Marquezi producer on the track.
พอเข้ามานั่งข้างในนะ feeling ที่ได้รับรู้ก็คือภายในเนี่ยก็คือดีกว่า Diablo นะเพราะ Diablo เคยเข้าไปนั่งแล้วมันโหกมันก็คือแคบมากๆนะครับแต่คันนี้ก็คือเป็น Murcielago ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย บอกเลยว่ารถคันนี้คือตอนนี้ที่ที่ ยู เค เนี่ยครับโอ้โหเขาเก็บกันเยอะมากนะคือแบบพวกผู้ใหญ่เขาจะมาเก็บตัว วี สิบสอง กันนะฮะซึ่งทำให้ราคามันพุ่งขึ้นเนาะเนี่ยแหละก็จะ feel แบบไม่ใช่คือไม่ต้องเน้นไม่ต้องมองหาความสบายนะครับสำหรับรถแบบนี้นะครับแล้วก็ กระจกมองหลังนะก็มองมองได้แค่ช่องแค่นี้นะครับมองข้างก็คืออะไรจะลำบากแล้วก็เป็นรถที่กว้างรถที่แบนนะคือคือตัวนี้มันออกแบบมาเพื่อแบบ ให้อยู่บนถนนแล้วเป็นรถที่เด่นอ่ะคือแบบเป็นแนวแบบรถเตี้ยแบนกว้างนะครับเป็นรถซุปเปอร์คาร์โดยแท้เลยเพราะนั้นจะหาความสบายหรืออะไรเงี้ยมันไม่ใช่สำหรับคนที่ต้องการนี้ก็คือจะได้ feeling แบบ raw นะครับ rawness feeling ของ Lamborghini ยุคนั้นจริงๆนะฮะเดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่านะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะเพราะว่ากูไม่มีข้อมูล <laughs> นะมา
คาด belt ยัง
ยังเลยว่ะ คาดก่อนดีกว่างานนี้ นะครับ โอ้โห เดี๋ยวลองมาดูนะเสียงเครื่อง วี สิบสอง นะ ไป ว้าว เป็นไงปั้น ดีไหม
แค่สตาร์ทก็รู้สึกแล้ว
สตาร์ทก็ซีดเลยอะ คันเร่งนะฮะ ก็จะเบียดมาทางซ้ายนิดนึงเนาะเพราะว่าเหมือนกับทำมาเป็น left hand drive แล้วพอมาทำ right hand drive แบบเนี้ยเดิมๆมันแต่ว่าคันเร่งมันจะย้ายมาอยู่ตรงกลางหน่อยนะ ตัว paddle มันอะแล้วก็เบรกก็จะซ้ายเข้ามาอีกนะฮะเพราะนั้นแบบมันจะเอียงซ้ายนิดนึงสำหรับตัวเท้า แต่ว่าการนั่ง position อะไรตรงดีปกตินะครับ นี่คือรีวิวแบบ real ๆกันเลยนะมอสเรามาดูลองดู feeling กันนะครับ แล้วก็รถคันนี้ไม่ได้ขายนะครับ <laughs> มาลองรีวิวกันให้เพื่อนๆดูเพราะว่าอยากให้มีอยู่ในสื่อโซเชียลมีเดียกับรถ Lamborghini Murcielago นี้อยากให้สื่อโซเชียลไทยนะฮะโซเชียลของประเทศไทยหรือว่าช่อง YouTube Channel ของไทยได้ได้มี เพราะว่าตอนนี้ที่เมืองนอกเนาะมีคนลงแล้วก็รีวิวค่อนข้างเยอะเนาะเราก็อยากให้ประเทศไทยเรามีบ้างนะฮะกับ Murcielago แบบนี้นะครับ แล้วก็ Kevin BKK ก็เลย ขอลูกพี่ใหญ่มารีวิวนะครับ ต้องขอบคุณลูกพี่ที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่า let's go นี่ดูเบรกมือ ปุ๊บ เหมือนของ Aston Martin อะเบรกอยู่ตรงนี้แล้วก็เวลาดึงหรือไม่ดึงแม่งลงตลอดนะครับต้องคอยดูเครื่องหมายตกใจนะครับ โอ้ เสียงแบบว่านะ ชอบไหม
มันดูดิบดี
ดิบปะ
ดิบจัดเลย
สุดนะ โอ้โห ทัศนวิสัยบอกเลยว่า เตี้ยแบนมาก ข้างหลังมองยาก รถเตี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นการขับต้องใช้สมาธินิดนึงนะครับแต่ว่าเรื่องความหล่อเนี่ยไม่เป็นรองใครแน่นอนนะฮะกับตัวนี้ สุดมากนะครับ ไป โอ้โห เสียงนะฮะ เกียร์ก็จะเป็น single clutch แบบนี้นะ เวลาเปลี่ยนเกียร์ก็ต้องเข้า paddle shift นะครับผม มา โอ้ รับรู้ได้นะครับถึงเสียงของถนน ชัดเลย <laughs> ถ้าเปิดเพลงก็คงฟังไม่รู้เรื่อง ได้ยินแต่เสียงท่อซึ่งดีนะ เป็นแบบเสียงท่อแบบว่าเพราะมาก วี สอง นะฮะ เสียงหวานๆ โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงเลยแมน เป็นประสบการณ์ที่ดีนะฮะ แล้วก็มีความดิบอยู่ในตัวนะ ได้สัมผัสถึงแบรนด์ Lamborghini ในยุคก่อนจริงๆฮะ ก่อนที่จะมี ก่อนที่จะเป็น Aventador แบบนี้นะฮะ ดิบ ไม่มีอะไรทั้งสิ้น ไม่มีระบบตัวช่วยอะไรเลยนะครับ
Feeling มันจะดิบๆกระชากกระชากเลยนะ
เออ ดิบๆกระชากกระชากเลยแบบนี้เลยบ้าน ถูกต้องครับ แม่งคือแบบ รถยุคแบบ สองพัน ต้นน่ะ เนาะยุคนั้นแบบโหราคาออกมาน่าจะมีเท่าไหร่สี่สิบล้านเนี่ย สี่สิบล้านอะสมัยนั้นอะ เนี่ย feel อย่างเงี้ยรถสี่สิบล้าน โหดๆนะ โอ้โหดึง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 เบรกทีหัวทิ่มหัวทิ่มหน่อย มองยากทัศนวิสัย กระจกจะแบบลาบอย่างนี้เลยอะมา ได้ feel แบบสะใจอะ แข็งไหม แข็งเลยอะ ไม่ค่อยกล้าซิ่งนะ
รู้เลยว่ากูกลัว
กลัวดิ <laughs> ลูกพี่ให้มากลัวเลยคันนี้ กลัวเลย ถือว่าเป็นโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับนี่ผมก็เคยขับครั้งแรกเหมือนกันนะครับก็เลยอยากให้เพื่อนๆได้เห็นจริงๆนะครับผม อย่างน้อยในช่อง ของประเทศไทยก็มี Murcielago แล้วหนึ่งตอนนี้ <laughs> นะครับเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับฝากกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับกับ Kevin BKK Channel นะครับ ติดตามที่ Instagram ได้ Kevin BKK Garage นะครับแล้วก็ Facebook นะ Kevin BKK Garage เช่นเดียวกันนะเพราะว่าเราโชว์รูมรถนำเข้าพร้อมศูนย์บริการครบวงจรที่ operate มาแล้วกว่า สิบ ปีนะครับผม โอเคครับวันนี้ก่อนปิดรายการนะครับอยากให้เพื่อนๆมาช่วยกันคอมเมนต์นะครับแล้วก็ช่วยกันออกความคิดเห็นเยอะๆนะครับว่ารถซุปเปอร์คาร์ครับสำหรับยุค สองพัน นะปี สองพัน นะเพื่อนๆชอบรถคันไหนรุ่นไหนเป็นพิเศษบ้างแล้วก็คิดยังไงกับซุปเปอร์คาร์ยุค สองพัน นะฮะว่ารถมีความดิบแบบนี้หรือว่า feeling ของยุคปี สองพัน แบบนี้ชอบไหมแล้วก็ชอบตรงไหนและไม่ชอบตรงไหนอยากให้มาช่วยๆกันคอมเมนต์นะฮะอยากได้รถคันไหนหรือว่าอยากได้รีวิวนะให้ให้พี่เควินรีวิวคันไหนนะครับมาลุยได้เลยนะครับผม Murcielago วันนี้บอกเลยว่า สุดตีนนะครับสุดตีนนะถือว่าเป็นเป็น ครั้งหนึ่งในชีวิตว่าได้ขับนะฮะถึงแม้จะยังไม่ได้เคยเป็นเจ้าของมาก่อนแต่ได้ขับก็โอเคแล้วนะครับท้ายนี้ขอบคุณนะครับ เฮียลูกพี่ใหญ่จากนครสวรรค์อีกรอบหนึ่งแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามกันนะครับผมเจอกันคราวหน้าครับผม Let's go สวัสดีครับ
This is Marchese producer on the track.